โอ้โหองุ่นเยอะแยะหมดช่องแรกไม่มาช่องเดียวอ่ะทุกคน ทำไมก็พอได้อยู่อ่ะ นี่ไง โลสวยๆไป โอ้โหสวยครับช็อตนี้ องุ่นช่อง3ต้องมาแล้วล่ะ นี่ไงองุ่นช่อง3มาแล้วทุกคน อะไรต่อไหม นี่ไง free spin มาว่ะทุกคน bet 75 บาท free spin มาครับทุกคน สวยครับ free spin 5องุ่นมาอีก เสียดายทุกคนองุ่นไม่มาอีกอ่ะ free spin 10ไปแล้วทุกคน
วิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด และผู้มีปัญหาเรื่องการเงินยิ่งไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่ง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
Yeah. Bring you up.
เช็คเช็ค one two three กราบสวัสดีทุกคนนะครับทุกคน วันนี้ก็พบกับผมเสี่ยเต้ยเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนอยู่กับแอดมินเต้ยสุดหล่อคนเดียวในใจของทุกคนเสมอไป วันนี้ก็อยู่ทุน 1,000 บาทนะครับทุกคน วันนี้ก็จะมาทำของสูตรของผู้บ่าวสาวแตกนะครับทุกคน แอดทำสูตรทำทุน 1,000 บาท bet 45 บาท3ครั้ง75 บาท4ครั้ง150ยาวๆได้กำไรเลิก แอดแตกขอ200ครับผมเดี๋ยวก็ไปเริ่มกันเลยแล้วกันทุกคน45 บาท3ครั้งไป ครั้งแรกว่าไง ตึง ขวานไป30 บาทวะ ไงต่อไม่มีอะไรต่อเลยครับทุกคน ไหนไหนยังไงโอ้โหไม่มีอะไรต่ออีกครับ สวยครับโลดอกนี้ไป โลดอกนี้ยังไงไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมดแล้วทุกคนแล้วก็75 บาท4ครั้งครับผม เอ้ยโอ้โหตกใจหมดทุกคนโบนัสเข้าไปแล้วทุกคน โอ้โห สวยครับดอกนี้100 บาทไป โอ้โหองุ่นเยอะแยะหมดช่องแรกไม่มาช่องเดียวอ่ะทุกคน ทำไมก็พอได้อยู่อ่ะ นี่ไง โลสวยๆไป โอ้โหสวยครับช็อตนี้ องุ่นช่อง3ต้องมาแล้วล่ะ นี่ไงองุ่นช่อง3มาแล้วทุกคน อะไรต่อไหม นี่ไง free spin มาว่ะทุกคน bet 75 บาท free spin มาครับทุกคน สวยครับ free spin 5องุ่นมาอีก เสียดายทุกคนองุ่นไม่มาอีกอ่ะ free spin 10ไปแล้วทุกคน ยังไง เอ้ยสวยครับ โลยองสามมา โลยองสามไม่มา โลสวยๆไป75 บาทว่ะ อะไรต่อโอ้โหไม่มีอะไรต่อเลย โอ้โหเกลือครับทุกคน โอ้โหเกลืออีกแล้ว เอ้ยหมดแล้วทุกคน ได้มา500นะครับทุกคน บวกกันไป ยังไง โอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย รู้สึกว่าครบแล้วก็เบ็ด150ยาวๆไปเลยทุกคน เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่าทุกคนโอ้โหแต่ได้โบนัสเกือบเข้าอีกแล้ว โอ้โหมาให้บาดเสี่ยวกันตลอดนี่ไงองุ่นไปหนึ่งทีปัก แจกันไปอีกโอ้โหไม่มี แจกันไม่มีไม่มาเลยครับทุกคน โอ้โห ผมว่าต้องได้ฟันสิงโตวันนี้ทุกคนวนเวียนมาจังเลยเนี่ยโบนัสเนี่ย สวย แจกันช่องสองมา นี่ไง องุ่นก็มาแจกันก็มารู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง เออ ไปสิตัวยาว สวยครับดอกนี้ไป300ครับ300สำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บดีๆเล่นก็อย่าลืมแอดไปที่ BB Bet นะครับทุกคน แอปนี้ก็ฝากถอนชัวร์การันตีความไวนะครับทุกคน แอปเล่นดีไม่ค้างไม่กระตุกนะครับ ฝากครั้งแรกได้โบนัสถึงกับ 60% กันเลยทีเดียวฝากครั้งต่อไปก็ได้โบนัส 10% 5 ครั้งต่อวันกันอีกนะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอว่าเสียเตยแนะนำมานะครับ ยังไงต่อ โอ้โห เริ่มลอยหล่อไว้ทุกคนเบ็ด150เรา ยังไง เอา ได้ทีเดียวอ่ะ เฮ้ยไม่ได้นะ เอา ทุกคนหมดแล้วทุกคน75 บาทไป โอ้โหต่อชีวิตได้หน่อยนึงว่ะ นี่ไงโอ้ยสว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 ย110ไม่แตกยังวะ สวยๆป่ะ ไป สวยครับดอกนี้แจกันองุ่นไป โลมาอีกที โลมาอีกทีหนึ่งว่ะ ช่องแรกมาจากกัน เอ้ยสวยไปหนึ่งทีว่ะ free spin มาละจังหวะนี้ โล โอ้โห free spin ไม่มาครับทุกคน ถ้า free spin มานี่ต่อชีวิตได้ทิ้งเลยนะทุกคน งน ได้อยู่ได้อยู่ ช่องแรกจากกัน ไม่มาไม่เป็นไร เอาเงินมาแทนก็ดี แจกกันช่องแรกไป โอ้โหนั่นแต่ได้แจกกันช่องแรกไม่มาครับทุกคน แจกกันช่องแรกไม่มาเฉยอะครับ โอ้โหโบนัสแต่ได้วะ โอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน เหลือ10 บาทแล้วนะ นี่ไงต่อชีวิตไปอีกที โอ้โหไม่มีอะไรเลยครับ ยังไงเนี่ย โอ้โหโบนัสเก็บเข้าครับ หมดแล้วนะทุกคน โอ้โหหมดแล้วครับทุกคน เฮ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับสำหรับผู้บ่าวสาวแตกของเรานะครับทุกคนแอดทำให้ดูแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะครับทุกคนถ้าใครอยาก เห็นสูตรไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะครับทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปดีๆก็เล่นก็อย่าลืมแอดไปที่ BB-BET นะครับทุกคนฝากถอนการันตีความไวครับทุกคน เล่นดีไหมครับไม่กระตุกครับผมก็เล่นเว็บนี้อยู่นะครับทุกคน ต่อวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ